สวัสดีครับ ผม นายธิติพงษ์โรจน์รัตนกุล เจ้าของโรงสีข้าว อุบลแสงเจริญรุ่งเรือง ในฐานะเป็นผู้บริหารโรงสีข้าว เริ่มแรกก็มาจากการค้าข้าวสารมาก่อนครับผม 7 ปีอยู่ในตัวอำเภอเมืองกันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับพอ 7 ปีแล้วก็มาก่อร่างสร้างตัว ทำธุรกิจโรงสีข้าวที่ ตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษชื่อในนามโรงสีข้าวแสงเจริญรุ่งเรือง ครับ คือผมมีความตั้งใจที่อยากจะปฏิบัติและอยากจะทำ เพราะมันเป็นสิ่งที่คนกินก็เลยอยากจะทำให้มีคุณภาพนะครับ โรงสีของเรากำลัง มีโครงการ เพื่อเพิ่มศักยภาพ และยกระดับการเทคโนโลยีเพื่อการปรับปรุงคุณภาพข้าวที่เราผลิตออกมานะครับผม และทีนี้ก็ตั้งแต่เริ่มกระบวนการที่ว่าเราอบข้าวมาแล้วเราก็ขึ้นไซโลปิด แล้วก็ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือกระเทาะแล้วก็จะมีถังปิดเพื่อไม่ให้ หนูนกแมลงเข้าได้ครับพวกนี้นะฮะพวกไก่ส่วนกระเทาะมาเป็นข้าวกล้องแล้วแปรรูปออกมาเป็นข้าวสารก็ยิ่งปิดได้ดีครับเป็นระบบปิดทั้งหมด จากกระบวนการข้าวสารแล้วก็จนมาถึงกระบวนการแพ็คข้าวถุงตัวนี้ปิดสนิท เพื่อมีคุณภาพมีศักยภาพทางด้าน นำสู่ให้ผู้บริโภค โครงการนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพ ในระดับเทคโนโลยีก็ขอขอบคุณ อุตสาหกรรมกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 7 โดยมีที่ปรึกษาจากบริษัท UKC ให้คำแนะนำ ในการพัฒนาระบบ ก็ ขออนุญาตให้ทาง อุตสาหกรรมภาค 7 และ ทางหน่วยงานในที่ปรึกษาของบริษัท UKC ได้ดำเนินการให้ ผมได้รับใบรับรองนี้ด้วยครับนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ